เข้าไป บอกแล้วว่าฉันน่ะ เฮ้ยถอดวิกดีกว่า อร่อย อะไรอะไร ยายา ดู โคตรขมเลย นั่นมันคือยาพิษเว้ย เข้าไปเออเออ อะไรวะเนี่ย ปล่อยผมไปผมทำอะไรผิด ฉันน่ะเห็นแกคดีเมายาต่อยเด็กไปทั่ว เดี๋ยวฉันจะอ่านคน กรณีของทุกคนมา ไม่ใช่ อ่านพฤติกรรมของทุกคนมาทั้งหมด เริ่มจากชายข้างล่างชื่อว่าส้มจี๊ด ส้มจี๊ดเป็นคนที่คดีเมายาเสพติดมากแล้วมีความสูงอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมายาต่อยเด็กไปทั่ว จนว่าเด็กพวกนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว ต่อยพ่อแม่เจงเกือบตาย โอ้จับผิดคนแล้วเรา แต่เราก็ทำจริง คนที่สองนายกิติพัฒน์ ไม่ใช่ ชื่อว่า สิไม่ใช่ชื่อว่า สอนพืชสอนพืชเป็นคนที่ต่อยเด็กไปทั่วต่อยเกณฑ์ทหาร ต่อยเด็กไปทั่วต่อยเพื่อนตอนปหนึ่งเอาฆ่าคนใน ออฟฟิศ ฆ่าฆ่าเพื่อนตัวเองหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคน หนึ่งร้อยไม่ใช่ สามคน แล้ว แล้วขโมยเงินหนึ่งแสนบาท เพื่อไปเติมเกมเมายา ซื้อยา สูบบุหรี่ ผมอ่านได้จีบได้สองคนแล้วตอนนี้ ไปผมบอกไป ผมทำอะไรผิด มีปืน ให้ออกไปเฮ้ยมีปืน <coughs> วันหนึ่งในวันสองตอนนี้ชั้นสองมีคนชื่อว่าอะไรวะ สอนพืชสอนพืชได้ได้ทำการชักปืนออกมาครับวันหนึ่งหรือวันสอง ให้ได้ อ้อ เจ็บแล้วหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออเออ ยิง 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 ยิงยิงข้างหลังยิงหันไปที่ข้างหลัง โอเค เก็บไว้เฮ้ยกระแพงแตก ทิ้งปืน เดี๋ยวค่อยมาเอาเก็บทีหลัง <gasps> ดาบโยรู้เหรอเอาไว้สู้ตำรวจแล้วเนี่ย โยน เฮ้ย อย่า เก็บปืนได้แล้ว วอหนึ่งเรียกวอสอง หันหลังกำแพงเราแตก แต่ตอนนี้มันยังไม่ถล่มประตูเราเหลือแค่นิดเดียวพังเลย สวย ลงมาแน่ จับขาได้แล้วครับหัวหน้าอ๋อหนึ่งนี่วอสองผมจับได้แล้วครับมาที่ห้องที่หนึ่งห้องเบอร์หนึ่งครับชื่อว่าห้อง ห้องส้มจี๊ดนะครับตอนนี้เขากำลังหนีผมจับเท้าเขาได้แล้ว จะเย่ไป อ้า โอ้ เออ เว้ย ศพของกรณีล่วงแล้วครับ กรณีวิ่งเข้ามาหา กรณีตายแล้วครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่กรณีครับเขาชื่อว่าโยรุ โยรุครับเขาชื่อโยรุ ฉันมาเร็วเร็ว มันไม่มีทางหนีแล้วมันมีทางตันใช่ทุกคนเข้า เออ เฮ้ยนาย หนีไปเถอะ แล้วฉันช่วยนายฉันอยากช่วย แต่ฉันจะงัดแรงสุดท้ายแล้วนะเริ่ม อย่ากระโดดขึ้นรปภมาแล้วไม่ใช่ ตำรวจมาแล้ว ผมเจอตัวมันแล้วครับสองคน มันไปต่อไม่ได้ เออฉันจะลงไปยังไงดีนะ เฮ้ยได้ฉันเจอทางออกแล้ว จริงเหรอเดี๋ยวฉันตามไป ฉันเจอแล้ว ไม่มีทางกระจกอะแต่ว่าตรงนี้มันมันเป็นชั้นไม่ใช่สองชั้น เฮ้ยมันอยู่ข้างมันอยู่ชั้นบน อยู่สองข้ามซะ กระจกแตกมันตายแล้วมันตายแล้วทหารตายแล้ว เมื่อกี้นายทำอะไร ฉันดึงฉันดึงไม้ออกมา แล้วก็โยนใส่มัน แล้วนายปาเผลอไปโดนแล้วนายหยิบกระจกออกมาแล้วก็ปาใส่มัน แล้วอีกทีหนึ่ง กระแพงอีก แตกทะละเผลอหล่นลงมาทีนี้ แล้วมันทับ ทหารและทหารก็ ก็กระเด็นตกจากที่สูงตาย อ๋ออย่างนี้ดีเอง ยิงทางนั้นแหละครับ ส่วนแล้วครับหัวหน้า หนึ่งสองก้า ครั้งที่สองหนึ่งสอง ก้า หนึ่งครั้งที่สามหนึ่งสองก้า ครั้งที่สี่หนึ่งสองก้า ครั้งที่ห้า พร้อม ห้า ครั้งที่หกจะได้จำก้าครั้งที่เจ็ด ก้าครั้งที่แปดอ้าครั้งที่เก้าอ้า ครั้งที่สิบอ้า การเรียบร้อยแล้ว จุดเอาไว้จุด จุดทำได้แล้ว ก้อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย คิดอย่าเพิ่งคิดแล้วหมดเวลาคิด ฮึบ เฮีย เฮียเฮีย เฮีย เฮีย หนีไป จะกะ ค่ะ นี่ไงฉันแต่งแต่งตัวเป็นปลอมทหารดีไหมล่ะ เออเอา ก็ ฉันพร้อมแล้ว กระโดดพ้น เออ ฉันเก่งไหมล่ะ ทุกคนหลบ หยิบขึ้นมา โยนไปอีกที่วัด จุย เยี่ยม เอาละแจ็ค ทิ้ง ไม่ระเบิดอย่าทุกคนหนีหลบไม่เป็นระเบิด ว่ะ